สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่องอาหลังพาเลาะครับผม วันนี้ เข้าวัดเหมือนเดิมครับผม ตอนนี้มาวัด ท่า การ้องครับผม คนมาเที่ยวเยอะครับ พี่น้อง มืด เป็นวัดดังอีกวัดหนึ่งนะครับผม อยู่อยุธยาครับผม
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
เอาไปวันนี้ปิด จี พี เอส อยู่ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเดินเข้าข้างในกันครับผม นี่ครับพี่น้อง ก็ เดินเข้ามาข้างในแล้วครับ คนเยอะพี่น้อง
ตกยังไง
เขาแลกตรงไหนกัน
ที่ทุกท่านจะได้เป็นเจ้าภาพร่วม เพราะว่าศาลาหลังเก่าอายุมาสองร้อยปีเก่าแก่ผุพังโทรมแล้วตอนนี้หลวงพ่อได้ก็
ทำไมไม่มี
เจ้าอาวาสท่านกำลังจะสร้างศาลา
เจ้าหน้าที่ไม่มีอะไร
แต่ตอนนี้ไม่มีงบประมาณในการก่อสร้าง
อืมเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในก่อน
ไม่มีเจ้าภาพที่จะมาบริจาคทำศาลาตรงนี้ก็เลยต้องมาบอกบุญที่นี่
เจ้าใส่สุดทั้งสีมาบัดเดนไม่เงี้ยนี่ เห็นไหม
นะจะได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันวันหน้ากลับมาใหม่ศาลาที่เราสร้าง
เป็นเต่านุ่ม
เราก็จะได้นึกภูมิใจได้ว่าเราก็เป็นเจ้าของศาลาหลังนี้เหมือนกัน
อืมกระเทีย
แม้คนจะไม่มากมาย
นาทีหนึ่งสอง
แต่เราตั้งใจศรัทธาได้ร่วมสร้างศาลา ก็ถือว่าเป็นมงคลชีวิตนะครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้เป็นเจ้าของ
ครั้งแรกในชีวิตครับพี่น้อง
ติดลงแล้วนะสายสิญจน์วันเกิดด้วยลูกนะสายสิญจน์ลงหลวงพ่อยิ้มนะครับจะตามสีวันเกิดเลยครับทุกเส้นทุกสีเข้าพิธีไปแล้วนะใครจะแลกสตางค์ตรงนี้นะ
คนเยอะมากเลย อืมพี่น้อง ลงมาที่ตลาดน้ำ นี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม เราไปเราเราลงไปยืนดูก็ได้นี่ เดินดูสินค้าโอท็อปครับพี่น้อง สินค้าโอท็อปเยอะๆ ฝั่งทางนี้ขนมครับพี่น้อง เราเราเดินผิดทางหรือเปล่าเนี่ย โรตี มีสินค้าเยอะครับพี่น้อง มีร้านอาวุธด้วยพี่น้อง มีด โรงลิเก
ในกระบวนพิธีการ อนุโมทนาบุญนะครับขอให้หนูๆน้องๆจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดมั่นจะสมความปรารถนานะอยู่เย็นเป็นสุขหมดทุกข์หมดโศกไร้โรคไร้ภัย
นั่งพักก่อนพี่น้อง คนเยอะมาก
เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
เหนื่อยอยู่
สาธุสาธุ
ไม่รู้ว่าซอยไหนเป็นซอยไหนพี่น้อง
ไปใส่ตู้แล้วเอาเหรียญหยอดติดตัวผู้หญิงดีนะเหรียญมียันเกาะเพชรหนูบอกนะ ยันเกาะเพชร เนี่ยใส่ใส่ตู้ไปเลย ใครจะไปทำบุญ
ลงไปนั้นก็เป็นตลาดน้ำพี่น้อง
ทำบุญกฐินก็ไปติด
แม่น้ำเจ้าพระยาครับผม
องค์หลวงพ่อยิ้มอยู่ในอุโบสถไงหนู
มีของกินเยอะแยะพี่น้อง
อ่าองค์หลวงพ่อยิ้มอยู่ที่ พระอุโบสถก็ไปร่วมบุญกฐินก็ได้เหรียญหลวงพ่อรวย อ่าสามดาวสามที่โตหนึ่งเหรียญ
สวยครับสวย
สาธุก็แล้วกันได้กุศลและศรัทธา
อะไรในกรงอ่ะ
ที่คุณหนูคุณน้องได้ไปถวายข้าวสารไว้
นี่พี่น้องให้ดูว่าตัวอะไรครับพี่น้อง
คุณหนูลืม การเป็นการส่วนตัวที่หนูจะเข้าหอพักเดี๋ยวเปิดเข้าหอพักไปได้
กาครับพี่น้องกา
ถ้าคุณหนูคิดว่าเป็นของคุณหนู ทำลืมทำหล่นมารับคืนได้นะครับที่เจ้าหน้าที่ของวัดนะครับที่จำหน่าย
ก็ ชื่อวัด ท่าการ้องครับผม
บูชาข้าวสารทำมือถือนะเมื่อสักครู่นี้
ก็พอดีมีกาพอดีเลยครับผม ตัวเป็นๆเลยพี่น้อง
เป็นการสำหรับหอพัก ที่หนูพักหอพักนะเดี๋ยวเข้าหอพักไปได้ ไม่มีการเลยลูก อ้าว จบข่าวภายในวัดนะครับ
โอเคพี่น้อง
มือนะองค์หลวงพ่อยิ้มประดิษฐานอยู่ที่อุโบสถ
มาเจอมอไซค์คลาสสิกพี่น้อง
องค์หลวงพ่อยิ้มประดิษฐานอยู่ที่อุโบสถนะฉะนั้นก็เชื้อเชิญเชิญลงบุญเป็นองค์พระประธานที่ประดิษฐานเรียกว่าหลวงพ่อยิ้ม
มอไซค์สี่คันจักรยานคันหนึ่งครับ
นิมนต์เลยนะครับพระอาจารย์ ในอุโบสถนะครับหลวงพ่อยิ้มประดิษฐานเป็นองค์พระประธานอยู่ในอุโบสถ
สวยครับ
เราจะได้ไปกราบนะครับเพื่อจะได้ไปห่มผ้าถวายเป็นพุทธบูชา
เข้ามาไหว้พระพี่น้อง
แม่ก็ต้องอนุโมทนาบุญเป็น
เยอะครับพี่น้อง
ปัจจาเป็นผู้ใจบุญใจกุศลเชิญจ้ะ
จุดไหว้พระแต่ละจุดนี่โอ้โห นับไม่ถ้วนพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะถ่ายตรงไหน
อ่าหนูทูบเทียนทองนี่เลยจ้ะนี่อยู่ใกล้ๆมือเข้าไปรับได้เลย แล้วให้เข้าไปซุ้มกำแพงอุโบสถเพื่อจะไปจุดเทียนธูป อ่าแน่ดอกไม้อยู่ใกล้ๆมาริมาลาบุพาแล้วก็มาลายเชื้อเชิญนะครับแน่เหรียญผู้จานครูอยู่ด้านหลังนี้นะในตู้นั้นเหรียญผู้จานครู
ขออนุญาตเลยเด้อครับ
จะเป็นเหรียญพ่อแก่เหรียญบูชาครูนะครับของดีของวัดท่าการ้อง องค์พิฆเนศก็มีปู่ศรีสุโธพญาศรีปทุมมา
ขออนุญาตท่านก่อนครับผม
อ่าเนี่ยเข้าทางนู้นเลยนะดอกไม้ธูปเทียนทองนะคุณพี่เดี๋ยวพาเพื่อนเพื่อนน้องพี่น้องญาติมิตรเลี้ยวขวามือตรงซุ้มประตูนี่เลยครับ อ่าซุ้มกำแพงนะครับนี่เข้าทางด้านนี้ครับ
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวผม
แลกเล่นได้ครับ
ไหว้พระก่อนเด้อ ขออนุญาต
แลกครับ
ขอโชคขอลาภ
ถ้าบูชาได้เลยเชิญครับเชิญ
จากท่านก่อน
หยิบเลยหนูหยิบเลยแล้ว
นี่ครับมาอีกห้องหนึ่งครับผม องค์พระ หลายรูปเลยครับผม คือมากเลยพี่น้อง <laughs> อันนี้หลวงปู่สวงครับ เทวดาเดินดิน นี่ครับพี่น้องหลวงพ่อเงินนะ คือมากเลยครับพี่น้อง กับหลวงพ่อคูณครับพี่น้อง
อ่านี่ของดีเสริมไว้นะดอกไม้ก็อยู่นะ
มาดูข้างในครับ อันนี้หลวงพ่ออะไรครับผม
หยิบดอกไม้ก่อนนะเพื่อให้ท่าน
หลวงปู่ทวด
เดินคล่องตัว นะฮะนี่ถ้าเราเข้าซ้ายมา
อือหือ
เราเจอมาทางขวาเข้าไปมันก็เลย ต้อง เคาะเขาเรียกว่าการจราจรติดขัดเข้าขวาเข้าไว้ก่อน ตั้งแถวขวาไว้นะแล้วค่อยๆเรียงบิดไปทีละช่องนะแต่ก็อย่าไปรูดเข้าหมด อนุโมทนาบุญนะนั่นแหละเข้าขวาเลยตั้งแถวให้มันแน่นนะแน่นอก
เยอะแยะพี่น้องไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรครับพี่น้องผมก็จะถ่ายเอาที่
นะแน่นอกด้วยแล้วก็เว้นช่องว่างไปในตัวด้วย ตลาดน้ำไปทางซ้ายตลอดเลย
ไปกราบไหว้นะครับพี่น้องนะเพราะผมกราบไหว้ไม่หมดหรอกมันเยอะ
ถ้าเดินยอดจะหัวไปมันก็เรียนเชิญนะครับไปที่หน้ากุฏิหลวงพ่อโต
เยอะมากเลยพี่น้อง
โต๊ะนะ นี่
มีหลายซอย
ก็ดูตั้งใจ
ข้างนอกข้างใน
ทำบุญต้องทุนเพิ่มนะไปเคาะคอถึงหลวงพ่อโต้งเป๊ะมันก็เลย อ้าวสาธุเจริญจ้า
อันนี้เขาเรียกหัวโขนไหมเนี่ย
อ่านั่นแหละคนละชุดละชุดไปฝากไปว่าชมไปเที่ยวชมตลาดน้ำ มีตลาดน้ำมีแพปลานะเราก็ไปชมตลาดน้ำด้วย อนุโมทนาสาธุในกุศลและบุญในกุศลและศรัทธาของท่านผู้ใจบุญใจกุศลใจธรรม ที่มีจิตเลื่อมใสที่มีใจศรัทธาเจรจาอนุโมทนาบุญ
มีแต่หัวสวยๆพี่น้อง
กับบรรดาท่านผู้ใจบุญสาธุชนคนใจพระสาธนิกชนสัตบุรุษพุทธบริษัทเจรจา
สวยมากเลยพี่น้อง
อ่าเนี่ยศรัทธาบุญนะไปเที่ยวชมตลาดน้ำนะเอาเลี้ยวขวาเลยแม่อย่าขึ้นไปนะจุดด้านล่าง
มาต่ออีกห้องหนึ่งพี่น้องอื้อหือสวยมากเลยครับ หลายองค์อยู่ครับ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าองค์ครับผม อย่างสวยครับเขาเรียกพระแก้วหรือเปล่า
ตอนนี้นะครับที่บริเวณ รางบุญนะไปสร้างกับพระอุบาลีมหาเถระ
ไม่รู้ว่าผมเรียกถูกเรียกผิดนะครับผมอย่างสวยเลยครับ
ช่วยกันนะช่วยกัน ช่วยกันเลยนะช่วยกันช่วยกัน
อือหือเสียพี่น้อง อะไรเนี่ย อือหือ จะกัดไหมเนี่ย จะกินคนไหมเนี่ย โอ้เชื่องมากครับพี่น้อง ไม่กินคนครับ
ไม่กัดไม่กัด
อืมนั่นตัวหนึ่งครับผม นอนอย่างสบายเลยครับตากแอร์ เยอะมากเลยพี่น้อง โอเคครับผม
สมบูรณ์ภูมิสุภาพสมบูรณ์อ่าจะขึ้นไปถวายสังฆทานไปประเคนระวางกลางไปเลย สังฆทานถวายนะ
ทำบุญวันเกิดตัวเองครับ แต่ไม่รู้ว่าความหมายคืออะไร
เจนะ สาธุเจริญตาอยู่เย็นเป็นสุขนะ
ปางลำพึง
หมดทุกข์หมดโศกไร้โรคไร้ภัย ไม่ต้องมียากจนมี เลี้ยวขวาเราไปไหว้พระขอพรได้ขอความสุขดีได้มีโชคมีลาภ
ครับพี่น้อง ออกมาข้างนอกแล้วครับผม
อ่าอยู่เย็นเป็นสุขหมดทุกข์หมดโศกไร้โรคไร้ภัย
ใหญ่มากเลยพี่น้อง
ที่หนึ่งในสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงสมมโนรสจงทุกประการ
ไม่รู้ว่าซอยไหนเป็นซอยไหนไม่รู้จะไหว้ตรงไหนบ้างครับพี่น้อง ไม่รู้จะกราบตรงไหน ก็คงกราบไม่หมดหรอกพี่น้อง
อ่านั่นแหละฮะรับทูบเทียนทองในรถไปเลี้ยวขวาก่อนนะเราไปจุดที่ด้านหน้า
ก็
ด้านล่างด้านหน้าพระอุโบสถด้านล่างก่อนก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบน
อันนี้คืออะไรนี่
แต่ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเจรจา
ฮึ
เป็นตะเกียงหรือเปล่าสามารถใส่กรวดน้ำ
เป็นบุญเป็นบารมีได้เป็นกุศลเจราศี
ตะเกียงเปล่าเท่านั้น
อ่าได้เป็นบารมีให้กับตัวตนเจรจาสาธุสาธุ สังฆทานที่จะได้บนเลยก็เชิญ
อ๋อนี่ไง ตัวเอง เอาไปหยอด
ทำให้ไปทอดกฐินจะไปกราบไหว้หลวงพ่อยิ้มนะแม่หลวงพ่อยิ้มอยู่ที่อุโบสถนะแม่
เอาไปหยอดตรงวันเกิดตัวเองหรือเปล่า เนี่ย
อ่าขึ้นไปทรงนะแม่นะในอุโบสถนะไปห่มผ้านะแม่นะ
ขวดน้ำมันเนี่ย
จ้ะ สาธุเจริญจ้ะในกุศลและบุญเจริญจ้ะในกุศลและศรัทธา เขาเรียกว่าน้อมนบจบบุญนะแม่นะเนี่ยเราขึ้นไปนั่งบนไปจุดธูปเทียนด้านล่างก่อนนะจุดธูปเทียนด้านล่าง
อ๋อ เรามาตั้งแล้วไม่ใช่
อ่าพอเราได้จุดธูปเทียนแล้วแล้วเราจะได้เข้าไปในอุโบสถนะเพื่อไปนะเพื่ออนุโมทนาบุญ
ปลาอะไรพี่น้อง
ในกุศลและศรัทธาในกุศลและบุญเจริญจากศรัทธาของผู้ใจบุญนะที่มีจิตเชื่อ
สวายเผือก สวายเผือกอะไรเนี่ย
ก็มาเชื้อเชิญเจริญบุญนะฮะเชื้อเชิญเจริญศรัทธาเจริญครับคุณหลวงคุณน้อง
อาจารย์นะครับพี่น้องนักศึกษาท่านใดนะครับที่จะบูชาตะกรุดสาริกาดินทองวัดท่าการ้อง
สวายเผือกตาแดง
เมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวยโชคลาภแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันป้องกันคุณไสยหน้าที่การงาน
โอเคพี่น้องผมขอจบคลิปลงแค่นี้เนาะ เพราะว่าจะได้
ตะกรุดสาริกาดินทองเนี่ยเงินเป็นเงินแท้ทองเป็นทอง
เดินทางกลับแล้วครับพี่น้อง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็จบ
เป็นสุดยอดวัตถุมงคลที่โด่งดังในทั่วประเทศแล้วลงในหนังสือพระเครื่องพุทธามหาเวททุกฉบับนะครับ
จบที่ การทำบุญแล้วครับ จบคลิปการ สายบุญครับผม
บูชาตะกรุดสาริกาดินทองเนี่ยบูชาได้ที่เคาน์เตอร์ได้ตรงนี้ที่เดียวเท่านั้นนะครับ
โอกาสหน้า ไม่รู้ว่าจะเดิน ไม่รู้ว่าจะไปวัดไหนครับ
บูชาได้จุดเดียวของวัดนะ
คอยติดตามกันครับผม
จะเรียนเชิญนะครับท่านใดจะบูชาตะกรุดสาริกาดินทองวัดท่าการ้องเมตตามหานิยม
ครับพี่น้อง ก็ขอจบลง
ค้าขายร่ำรวยโชคลาภแคล้วคลาด
จบคลิปลงแค่นี้ครับพี่น้อง
อยู่ยงคงกระพันป้องกันคุณไสยและที่งาน
ฝากกดไลค์กดติดตามกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผม
แล้วตะกรุดเนี่ยหลวงพ่อจะจารไว้ทองกับเงินเท่านั้น
โอ้ โอ้พิดพิดถูกถูกอยู่
และเปิดให้บูชาเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ
สวัสดีครับ
แล้วจะ
ทุกท่านไปดู